สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องทางสามแพร่ง มุมนี้เขาเรียกว่าทางสามแพร่ง นี่คือแพร่งที่หนึ่ง แล้วก็เคลื่อนมาตรงนี้ก็จะเป็นแพร่งที่สอง นี่แพร่งที่สอง แพร่งที่สองนี่ขึ้นทิศเหนือ แพร่งแรกนี้ไปทิศตะวันตก แพร่งสองทิศเหนือ ส่วนแพร่งที่สามนี่ไปทิศตะวันออกนะคะเพื่อน มีความเข้าใจว่าเป็นถนนศักดิ์สิทธิ์ มีเทพาอารักษ์ปกปักรักษาคุ้มครอง ท่านเทพาอารักษ์ปกปักรักษาคุ้มครองดีมากนะคะเพื่อน